โอ้ยทรมานนอเดปาง โอ้ยทรมานแต่นอปาง เบิดปัญญาสิเว้าอ้อย พ่อแม่เอ๋ย ผู้ทำกันแม่นลูกน้อย ทางลูกค้าแม่นข้าวบ่ยัง เจ็บเป็นวินยันเส ลม จมลงแม่น้ำใหญ่
เป็นจังได บ่เซ็นให้เขาจะเทื่อนั่นล่ะ
พ่อแม่เอ๋ย หันหน้าไปกะบ่พอ เดป่านาย เว้นจังมากำแกง มีแต่ถูก อนาถาเลี้ยงลูกมาสองคน บ่บ่นเลยโนพ่อน้อย พ่อนั้นคอยคันหา เลี้ยงเอ้ย พ่อนั้นคอยหาเลี้ยง แหลกง่ายเศร้าคำ พ่อแม่เอ๋ยบัดเว้นกรรมปัจจอจี มาพี่ลูกนายสัง คิดไปเห็นบ่อนข้าง จากที่เพิ่งกันทางใด แนมหาไผ่แม่นบ่มีมาสวย เรื่องข้าวสวย แล้วโน เออป่า ถึงเขาสวยแล้วโนป่า ทางหูตาบ่เห็นหู
เซ็นให้เราไปเลยก็แล้วตัวพอ
พ่อแม่เอ๋ยย่านแต่ตายคันไว้จูบมือ เข้าบ่มีอยู่ท้องแห้งลายันบ่ยัง
เดี๋ยวเจ้าก็ตายถิ่มซื่อๆดอกคันบ่เซ็นจักเทื่อนี่
โอ้ยเดี๋ยวบุญคุณมีลอยข้าง ทางอ่อนบ่สงสาร ทรมานทั้งบิดา พ่อคิงผู้เคย ยง เสียแหงเด้ นอทาง หอย เสียแหงเด้แต่ทางคอย มีแต่แพงบ่ได้ว่า พ่อแม่เอ้ยน้ำตาไหลล้นหลวง คือมีบ่วงมาอัดคอ คิดบ่ออกบอกบ่พอ เมียพี่กะตายป่า ลูกชายกบ กะไล่หนีลมบาน ลูกชายไปคนน้อย บอกคือเมืองไทยบ้านเพิ่น พี่น้องเอ้ยย่านหลายเด้ ย่านตะเวนน้ำถึง บาปลูกซ้ายขันผู้ตน เวียนวนใส่ ได้ไล่น้ำเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย
จะได้มึงเท่า มึงบ่ทันตายอยู่ทีเดียวนี่
พี่น้องเอ้ย ถ้าแบบมีลูกมีหลาน อย่าเห็นคือลูกพวกขา เป็นคนสัว จักมือจากวันมึงที่ตกนรกมึงเข้าใจบ่
กูโบย่านแล้วลองเป็นแบบไหนกูยังบ่เคยเห็นเลย <laughs> มึงบ่หิวเขาหิวน้ำมาครั้งหลายๆมือแล้ว
กูยอมตาย
ไม่ยอมตายดิ
กูบ่เซ็นให้มึงดอก
<laughs> มึงอยากอยู่บ่เขาฮะ
กูกินเขา เขาลูกชัวร์คือมึงก็มากูบ่กิน
มึงกินดิ
บ่
กิน
ไปไกลๆกูเลย
โอ้
มักนรกกินกระบาลมึง มึงซิ่งหมาเกิดมึงเกิดมาเหตุหยัง
เกิดมาเพื่อผ่านเงินผ่านค่ำมึงนี่ล่ะ
อากูจังซี่นั่น กูเลี้ยงมาป่านนี้ดอก
เออกูก็อยากให้มึงเลี้ยงกูมากคือกันเลี้ยงมาแล้วพูดมั่งมึงก็บ่เซ็นให้กูจักเทื่อ
มึงไปอยู่ใส่มึงเสร็จแล้วมึงไปโลด มึงขากูมันตายโลด
มักสุริไส้มันดีเพราะปันไหน
ดีกว่ามึงกันแล้วกันมึงให้ปล่อยให้ลากู
ดีกูกูบ่เหรอ
บักซาดซัวมึง
มึงจะตายหมดเลยเหรอ
ไปสิพ่อมึง
ซ้ำเส้นในซ้ำนี่มึงสิตายบ่
หาลูกขาพ่อมึงขาทั้งที่ขากูเดี๋ยวนี้
ฮะ
พ่อหักเจ้าทำไหน กูเคยตีเคยขามึงทีเหรอ มึงคือเป็นคนแน่ดี
บ่เคยตีบ่เคยขาแต่ว่ามึงบอกมึงบ่จือสัญญากับกูไว้ ย่ำในกูสิถามมึงว่าย่ำในสิเส้นมูนมั่งให้กูจักเทือ แต่มึงก็เว้าปีนไปทางใหม่
ความบ่หักเจ้าแต่กี้ แต่น้อยจนใหญ่ พออุ้มเจ้าไปหันมานี่ มีสินมีป่า พอก็เป็นคนหาให้เจ้ากิน บุญคุณพอมันอยู่ใส่ลูกหลาเจ้าคือจังสี ผีตัวไหนมันเห็นเจ้าเป็นจังสีลูกหลา
บุญคุณแบบมึงกูบ่อยากไล่หรอก มึงก็คิดบ้างแน่ว่า ถ้ามึงตายมาผู้ใดมันสิเส้นให้กูมาตัวไหนมันสิมาเส้นให้กูฮะ
เอาสะเลยเดินน้อย
ซ้ำเส้นสมิก็ยากเว้ย
เอาเลยเด้อเดินน้อย ข้าทางผู้เป็นพ่อ
กูขามึงแท้มึงทามึงกูเส้นให้กู กูว่าปางไว้ปลาแดกหรอก
เว้นหรือกรรมที่เท่าก่อน มันสิมาจอมใจ ทางเท้าเป็นอ่อนเยาว์ คิดเห็นทางพ่อเจ้า แม่นั่นหายไหลหนี พอสติคนดี อย่าจุดทำไปเดินโดย
โอ้นี่มึง เอาจากไหนดีวะ ว่า
อุกใจลาย
คอยก็แล้วว่าให้ก็แล้ว
อเด คอย ที่เป็นลม ที่เป็นลมลอลูทา
พอ พอสิตายบ่พอซ้ำเส้นให้ ตัวหนังสือสองสามตัวสิตายบ่พอ่
พ่อแม เอ๋ย เว้นหรือกรรม ได้มาจอง เลี้ยงลูกชายแต่น้อยน้อยบ่เคยได้ แม่นไผคือ เท้าบ่เคยคิดให้ เว้นอย่างไร นน้ำหา คุณความดีแม่นบ่มีดอก โดย โอ้ยเด่นหัวทางคอย เหลือใจเด้ อยากโอ้ พ่อแม่เอ๋ ยยาเหลือแต่ตายไว้จุม ตัวลีไซเอ้ยลูกผู้ตนมาเอาพี่พอเด้อ
ยังจมหาสุริไซอยู่เนาะ
ขันไปตายแท้ๆตายน้ำอุ่นคนดี ผู้เจ้ามีจิตใจ บ่สัวซ้ำโดพอ โดย ส่วนลูกชาย น้อคนน้อย เอ้ย สั่งมาบ่คือเพิ่น พ่อแม่เอ้ย ให้พังเอาเด้อเพิ่น ลูกหลานกับพ่อนั่นให้ฟังไว้อย่าลืม คุณบิดาพ่อนั้น หนักเกินธรณีคุณมารดา แม่นบ่มีอันไหนเท่า ให้พากัน ย่อไว้ เอ้ย ย่อในหัวให้สูงยิ่ง อย่าถูทับไปทัว อย่าทำผิดเด้อพวกน้องเออ ที่สอนไว้ ให้ใครควร โอ้ย อีโด
พอ
อะ เจ้าสิขาพอกระขาลูกลูกหลา
เส้นในสุริศักดิ์สับพอ สุริศักดิ์บ่อยากเห็นแนวนี้
เส้นให้เราสาพอจะจะสิบ่ได้ทรมานแบบนี้
พ่อได้เส้นไฟเจ้าเตือนแล้ว พ่อล่องใจเจ้าซื่อ ในสุดลูกก็เป็นคนขึ้นที่พ่อคิดอยู่แล้ว พ่อบ่อยากให้อายเจ้าดอก
เส้นเดียวที่พ่อ
กูเส้นเลยมึงแต่มือกูบอกไปหาเก็บมือเก็บข้ามคุณ
ขอบใจเด้อพ่อเด้อ
เส้นแล้วบ่พอเดี๋ยวนี้
<laughs> เส้นเราอยู่ดีน้องละ
ให้มึงอยู่ดีมีแห้งกันแล้วกัน
ใส่เบิ่งไอ้ มันแม่นอีหลีบ่วะ อ้า เป็นของอายแล้วเว้ย
ไป เส้นน่ะมึงอยากไปตายที่นั่นก็ไปไปดิไปอยู่กับไปปลูกพริกมะเขือกับลูกสุริไส้มึงคน
เออบักลูกช่วงไปแท้ไปนี้
เอ้าสินี้ละดีเด้อ
โอ้ มันเห็ดกูเคลื่อนเว้ย
เจ็บปะล่ะพี่
จะได้กระยาใส่ลงละ สุดท้ายบ้านเมือง ก็เป็นของอายเด้น้องละ
อย่าลืมสัญญาเด้อไอเด้อ
อายสิแบงเฮือน คนละหลังให้น้องเลยน้องละ
คักเลยขอโทรศัพท์ตืมน้ำคนละเครื่องพ่อ
คนละเครื่องอีก ไปโทษน้องละอายไรแล้ว
ได้เลย ในที่สุดก็ได้เนาะไอเนาะ
เวลาการเคลื่อนย้ายแถมท้ายและ